คือส่งดอนเออเออครับ อยู่ในอากาศ อันนี้ครับ มีใครเย็น นะครับ
อะไรพี่มานพ
ไอ้นะไอ้นะ
ไม่ ไม่อันนี้อะไรเหรอไม่ไปกับพี่นัทอะไรเหรอแต่ก่อนเห็นไปกับพี่นัทไปกัน
อืม อ๋อต้องถามเขาดู
ผมนึกไอครับคุณพี่ครับ
พระเอก เอ็ม วี
กินข้าวยังพี่มานพ
กินแล้ว
อิ่มแล้วเหรอ
เอก เอ็ม วี
คุณแพรวาสวัสดีค่ะพี่สปริงพี่สาวลาวนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแพรวา
คุณอ้อมอินนะ คุณอ้อมอินสวัสดีจ้า
น้องแพรวามาเที่ยวสิพี่สอนมาแล้วเนี่ย
น้องสาวลาวอีอีนะฮะ ระยองฮินะฮะ
ระยองฮีแต่ไม่ได้มีคุยฮีมาด้วยนะคะ
เออเออผิดฮิเออ
คุณอ้อยอลิสวัสดีจ้าพี่นกนะครับผม
สวัสดีค่ะน้องออย
อ๋อเอ็นมาแล้ว
อืม ก็พี่สาวเราก็ หาไม่ทันนะงานขึ้นบ้านใหม่ของพี่ชัย ตอนเช้า
เอาเลยเหรอ
แต่ตอนเย็นเขาเลี้ยงหมูกระทะนะ
เออฮะ
อืม ไปกินหมูกระทะนะอย่างเงี้ย
อินตั้งเคยเนาะ
อืมตอนเย็น
นี่อะไรครับ
ไม่หรอกคนเยอะ
สียาเย็นแยงคูครับ
ก็อยู่
แต่เรา
ครับ
หลายๆ
ไม่เป็น
เดี๋ยวที่
ช่อง
กลุ่ม
สองครับทีมชาติไทยครับนะครับ
ก็อยู่หลายๆช่องจะได้ ออกกล้องออกอะไรไง คุณไอรีนพี่นกมาให้จุ๊บหน่อยนะ
เออหนังไก่ไก่
พี่นัทไปไหนพี่นกพี่นัทไปไหน
ฮะ ไอ้ไอ้อยู่ครับ
หนูว่าเป็นโหตั้งแต่แกขายก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านด้วยนู่นนะดูแก ไอ้วันนั้นแกพูดอยู่บอกพี่นกเอาไหมพี่สาวลาวบอกโอ้โหอะไรวะพี่นัททำไมพูดอย่างเงี้ย
อืม
ไม่รู้ พูดไอ้แกล้งทำนา
อยู่ใกล้อย่าบอกอย่างนี้ว่าไม่รู้
พูดทำนาเขา
อ่า
พูดแซว
พูดแซวเล่นนั่นแหละ ว่าพี่จันหอมก็กลับนะ
ฮะ อันนี้ผมไม่รู้แกกลับไปเชียงใหม่มั้ง
เออ
เพลงร้อยเพลงร้อย
ยังรอ
เชียงรายเหรอ
เพลงเพลงลอยเจ้า
เดี๋ยวปีหน้าจะไปเที่ยวหาได้พี่จันหอมเนี่ย
อ๋อ พี่พี่ กินข้าวยัง
เดี๋ยวไป กินแล้วค่ะ
เลี้ยงข้าวพี่สาวเราหน่อยค่ะพี่โมทนาแล้วผมเลี้ยงก็ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ
นะครับ ดีครับครับ
มานอนนั่นคืนหนึ่งก็ตีขึ้นมานี่เดี๋ยววันอาทิตย์ขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ
ก็เลยแวะมาเที่ยวสักวันน่ะ <laughs> ได้มาวันหนึ่งก็ดีใจ
อ๋อคุณละไมบอกว่าสาวเราก็ร้องเพลงน้องมีผัวแล้วสิคะ
<laughs>
เดี๋ยวครูจัดให้ครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะคุณละไม แหมไม่เจอตัวกันเลยนะคุณละไมนี่นะเดี๋ยวตอนเย็นสาราจะขึ้นไลฟ์สด
ให้ครับ ครับ
คุณแพรว่าไปค่ะพี่สาวเราไปทานข้าวค่ะ
พี่สาวลาวอิ่มอยู่เลยเนี่ย มาไหมมาเที่ยวกกอกไหมน้องน้องแพรวา อยู่เมืองนอกนะ
ดูนายเช เชนายเช
อะไรนะ
นาเยเช
มาเลเซีย
เออ
อ๋อมาเลเซียนะ
มาเลย
ผลไม้ได้ค่ะตอนเย็นเจอกันสาวลาวนะฮะ
ก็
น้องรักยิ้มอ่ะน้องรักยิ้มไปไหน
ครับ อะไรนะครับ
น้องรักทีมไม่
เขาจะรู้กันอยู่ทีนี้ พี่กิ๊กไปไหน
พี่จิก พี่จิกก็หนีไปร้านมาสองอยู่ร้านมาสอง
ฮะ
อยู่ร้านมาสอง
เราก็ชอบ
คุณออยอรินสวัสดีจ้าคุณขมุกนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับลัง ผ้าครับ ปั่นครับทุกคนครับใช่ครับ ครับดูอันครับใช่ครับ
บอกพ่อนอนในรถก่อนก็ได้คนแดงไม่อยู่ไปได้พักผ่อนขับรถ
อ๋อเราจะเช่า จุดกี่วันนะมาเที่ยววันเดียว
เดียวมาวันนี้วันเดียวพรุ่งนี้ไป
วันเดียว พรุ่งนี้กลับ
<laughs>
ก็คืนนี้เช่าที่นี่
คืนนี้ค้างนี้ไง
ค้างนี่
โอ้ยไอ้อันอันห้องไหนฮะไอ้อุ่นนอนนี่ไง
สายดัน เดี๋ยวตอนเย็นมัน <laughs> มันดันให้พี่สอนหน่อย
อืม
ครับ
<laughs> เห็นอยู่ดันดันให้คนอื่นตลอดเนี่ย
อืม
คุณยายสบายดีนะ
ครับสวัสดีครับ
แม่กลับนู่นน่ะนะกลับวันอาทิตย์นะมั้ง
กลับมาก็ได้กักตัวนะ
มากักตัว
เพราะว่า ข่าวออกมาแล้วเนี่ยว่านักข่าว
โอ้ยังใครครับ คนครับชายครับ
มา สองคนตำรวจ
อ่ะที่ไปนั่นเหรอ
ครับ
ที่ไปตรงที่แมงไฟนั่นเหรอ
น่าจะ
แล้วในทองใช่ครับ
โอ้ ยอย่ามาเลยฉันนะอยู่กรุงเทพเลย
ครับทุกคนครับครับใช่ครับ
เดี๋ยวขาออกไปนี่เราก็ปวดที่อีกแล้วเนี่ยเรา
นั่งคุยกันครับ ครับ คนครับ
กลัวเหมือนกันนะลูกนะ
อ่านะครับตอนเย็นนะให้ ได้พี่จะเลี้ยงข้าวพี่เขานะฮะได้ได้
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนเย็นพี่สอนจะเลี้ยงน้องแมงเอง
นั่นนะ
น้องแมงเขายังไม่มีครอบครัว
อืมใช่
เดี๋ยวเก็บตังค์ไว้ให้ แต่งสาวให้ได้มาอีกรอบ <laughs> เดี๋ยวพี่สอนจะได้มาอีกรอบคืองานแต่งน้องแมงไงกับแมงกะบี้ไง
อ่าฮะ
อ่าใช่แล้วนะครับ
คุณละไมพอดีเลยสาวลาวตอนเย็นกินหมูกระทะเป็นเพื่อนทับทิมหน่อย
นะครับ เอาละครับคนครับ
สาระเอาเตามาเองแล้ววันเนี้ย
เอาเตามาเองเลยนะ
มานะมาทานด้วยกัน
นะครับ
นะครับ คุณแพรวาไม่ต้องเกรงใจครับพี่สาวเรานะ
ได้ครับนี่ครับโอเคครับ
เดี๋ยวน้องชมพูมีตังแต่งสาว
ครับ โอ้โห
น้องไพวา
คุณวนิดาเมื่อวานไปกินอะไรลูกรีบไปขอยาในกินเลย แอดในไม่อยู่ครับแล้วก็มานั่งกินเกลือแร่ไว้ก่อนนะดักไว้ก่อน
ชื่อได้
กินอะไรมา
กิน อ่าซื้อก้อยอ่าซื้อก้อยขมมาจาก
นี่กล้วยมันอันตราย
ขายเอามาคั่วนั่นแหละแต่ว่ามัน
นี่จะกินไก่ดิบนี่ต้องซื้อไอ้เนื้อมาแช่โซดาแช่นั่นแช่นี่ค่อยกินดิบเดี๋ยว
อ่า
นี่นะครับ
ตอน ตอนเย็นกินหมูกระทะพี่นก ลูกเขาไปซื้อกันที่ไหน <laughs> นะ
นี่เขาเลี้ยงอยู่
นะ
นี่
ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ
ก็เตาง้อย
น้อยใกล้ๆเดี๋ยวไปตลาด
นะครับคนครับ
ใช่
คนครับนะครับ